แก่เขาได้เหรอมา
เรียกว่ามันเนื้อเสียเนาะ เดี๋ยวให้บ่แม่น เพีย
เบี้ยเหม็น บ้านนี้ไปต้มเหม็นอยู่บ่ ขี้เนาะ
เราเปิดมาไปกินเนาะโอ้ตัวเก็บเนาะว่าเนื้อบ่ดีเนาะเหมือนให้เนื้อเขาดีอยู่เนี่ย ก้อยแซ่บเลยก้อยดีครับ
เอาแล้ว คุยทั้งดี
นี่ย่างหมูพี่น้อง ย่างหมู แต่แซ่บบ่ นี่คือย่างหมู วันนี้มื้อนี้อยู่ที่ระยองนะพี่น้องเด้อ เดินสายมาถึงระยอง มาถึงบ้านลูกชายมากินย่างหมู อีกสักครู่เดี๋ยวก็กิน สิงโตอาหารสิงโตมาแล้ววันนี้เกิดแล้ว อันนี้ย่างหมูอยู่ อ่ะไปพ้อกันกับ สิงโตที่นี่ เจอกับขมเมาบาร์เบอร์ คนแรก โอ้มันจะแซ่บบ่พี่น้องเนาะ นี่เดินสายมาถึงระยองนะครับพี่น้อง FC ทุกคนเด้อเบิ่งพ่อใหญ่หลองนะพุ่นตอนนี้อยู่ระยองครับ
บ้านฉาง
มาถึงระยองบ้านฉางสัตหีบแถวนี้แหละ ดูดิ โอ้มีซอยจุ มีลาบโอ้ แต่แซ่บป่ะเป็นได้แซ่บป่ะ แซ่บป่ะ หลายคนนี่พี่น้องหลายคน
แซ่บแซ่บแซ่บ
เอาเบิ่ง
มา
ตัวน่ะ โอ้
เอาอีกบ่เนี่ย
คำยังไง
พอแล้ว
ลูกทุ่งพเนจรไม่ได้อยู่พื้นที่ เดินสาย ดู เยี่ยมเลย
บ่ได้เสียงมา
เป็นได เนี่ยแซ่บๆครับพี่น้องแซ่บๆน้ำกันเด้อโอ้เบิ่งดู เบิ่ง คำว่าเบอร์โรดบ้านเป็นแต่แซ่บบ่พี่น้อง เอาบ้านนี่
เปลี่ยนท่านั่งไปเรื่อยเลย
ท่านมหาไซ
แล้วไม่ไหนเนี่ย
แซ่บแซ่บแซ่บ
นี่ เอา
เปลี่ยนท่าในไม่ไปเรื่อยเลย
อันนี้ขวได้เนี่ย
แซ่บบ่
แบบขวแต่ว่าต้องจุแทนเจ้าพี่พร้อม
พี่น้องลูกทุ่งลูกทุ่งลูกทุ่ง
<laughs>
ลูกทุ่งภาพรวมภาพรวมลูกทุ่ง โอ้เสียพงเขาคุมท้องอย่างสั่นเนาะบาดเป็นจังไดเนาะ
บ่ไหวแล้ว
เอาอิ่มกินตอนไหนคือสิไหวแท้
บ่ไหวแล้ว
ตัวกันบ่
นั่งเบิด
เอาอย่าค้ำมึงดู
อิ่มแล้ว
โอ้อิ่มแล้วพะนะว่าโอ้
เอาไม่
ตายตายตายเอา โอ้หนังเค็มบ่ทันเนาะหนังเค็มเบิดก่อนเนาะ มือกล้องมาซ่าเนาะ
มือกล้องมาซ่า
กล้องมาซ่า เดี๋ยวจะซอยจุกับลาบกับก้อยกับ นี่ก็โอเคแล้ว สดสดมันร้อน อ้าวกิน ดูบ้านเนี่ยดู พุ่นน่ะ
แซ่บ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 
จุบ
แกละ อ๋อเบิ่งที่ล่ะ
แม่มันใหม่แล้ว ออกไปลูกก็ให้ด่า มา แม่ไม่ได้ไปหรอก นอนอยู่นี่แหละ
ตอนนี้มื้อของเรา
ก็พาเพิ่นเนี่ยลากกินขนาดเนี้ย
ทันเหรอฮะ
เอากิน กินให้อิ่ม
อิ่มหรือเจ้า นะ ลองไหม
อิ่มจังได๋
ทำยังไง
เออ
เออ ตุ๊ เอามา
ครับ ครับ
โอ้ย อันนั้นเป็นไง
บ่ต้อง
มาเพื่อ
โอ้ สะกอนเนี่ย
เจริญอาหาร เจริญอาหาร
เอาซะก่อน
เจริญอาหาร
มันอ่อนพุ่น กินข้าวแซ่บเนาะ
เออ
น้ำตุ้ม จะฟ้า จะฟ้าสด เอานี่ก่อน เออ เดี๋ยวจะให้อัน
กินซี้น กินเนื้อ มันก็ต้องมี
นักถ่ายวิดีโอกันมาน่ะ
มันก็ต้องมีจังซี่แหละ ปาบ
นักถ่ายวิดีโอครับ
ปาบ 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 ว้าบ
ยวด ถ่ายเอาเจ้าของยกได้ไหม เออ ถ่ายแต่ผู้อื่นกินอะไร โอ้ย คักคักคัก
ลืมมาเก็บบักตุ่มมาเด้มาให้ กินอิ่มแล้ว
เก็บแล้วก็
ใบบักตุ่มมันอันที่ โอ้ ยำน่ะ อยู่บนต้นหนึ่ง อยู่บนต้นหนึ่ง
บักพริกสดบ่มีบ่
มันบ่มีพริกไง
ตุ้ม พริกสดเด้
พริกสดนี่วะ
บ่มีมา
ถ้ามีกระเทียมเนี่ยก็ดีติ
พริกสดกระเทียมเนี่ย
เออ นี่ยังบอกว่า มันต้องร้อนแรง ได้กินยังไงนะ คือปังไงท่านน่ะ ช่วยสมๆ
เหลือใส่ตู้ไว้ ไว้เฮ็ดเนื้อแห้งเนื้อหยังปิ้งไว้
เอากิน
หาแล้ว
อิ่มจังได๋ มันเหลือหลายอยู่พุ้น
พุ้นน่ะ อันให้ลูกเมียตุ้มกินน่ะ
เขาบ่กินนำเฮาดอก เฮาเดินสายกินโดยตรงเนาะ เออ พี่น้องพุ้นน่ะ เอา ทำยังไง
โอ้ย ข้อย
โอ้ย
ไง
บ่อยากเป็นบ่าวเฒ่า
ว้า
อืมโอ้แซ่บพี่น้องเอ้ย
นั่นน่ะเห็นบ่
โอ้
โอ้
เอาวะล่ะ
โอ้บ่อยากหรอกผมเพิ่นมาฮอดบ้านน่ะ
ฮอดบ้านแล้วเขาไปกินยากเด้อล่ะ
ยังไม่ได้
มีแต่เฮานี่เด้ นั่งรถนำทางที่หิวข้าวอะ เขาเป็นห่วงเนี่ยเอาเขามาให้กินน่ะ
โอ้เบิดสองกว้างแล้วตาย ตายแล้ว
โอ้อาหารอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องสิงโตอยู่แถวระยองก็เป็นเกิดได้พุ่น
เขาย่านเขาเดินทางแล้วรถตกหลุมน่ะหิวข้าวนะ
เอาบ่อย่าปาดจุเลยซ่อนมา
เพราะว่ามันใหญ่
ซ่อนสุดโลด
บ่
เพราะว่ามันใหญ่หรอก
จวบ ผัก
ต่อครับ
ยังเขาตามหาเด้อใส่เสื้ออัน KP เนี่ยอันคนอุดรบ่นี่ว่าล่ะที่เออ
เลื่อนยังไงมาเนี่ย โอ้โหสุดยอดเลยว่ะ
ใช่ครับ
ใส่กับ
ซี่โครง
ทั้งใส่ทั้งดูก
ใส่กับดูก
เป็นตาแซ่บบ่พุ่น อุ้ย ของกินอีสานเฮาอยู่ระยองก็เป็นของกินอีสานเด้อพี่น้องเด้อ พ่อจะลองจะมาเก็บภาพสวยๆให้ FC ดู
อันไหน
ดูพุ่น
เอาเลย
บ่รู้นะ ในอันในสดนะ
บ่ต้องหั่นดอกยกใส่ปากโลด
น้อยแห้งๆน่ะ
โอ้
มันกินได้วะ
บ่ขี้กากเนาะโยกแต่ปากแล้วมัน
ห่วยเดี๋ยวเราค่อยเอาไปให้ดอกมื้อมันหลายอยู่เด้อันนี้มันน้อยเต็มเลย
หั่นดอกโยกแต่ปากแล้วก็ลวก
มันฮ้อนอยู่นี่
บุฟเฟ่
ถั่ว
ย่างไส้
โอ้ยบ่อึดแต่แนวกิน
มันน่ะ
แต่ที่กินเบิดมันน้อย
กินเห็นเบิดตัวมันอยากอ่ะมาโดน เอาเลี้ยงพุ่นน่ะมึงดูพี่น้อง โอ้หมดเอ้ยจะเบิ่งดูเบิ่งผัวจะได้หมดเอ้ยพุ่นน่ะ เป็นไง เอาหั่นหมูนะบัดพี่น้อง สิงโตแล้วบัดนี้มันเป็นหมู มันบ่จบง่ายนี่เดินสายมาพ้อกันง่ายๆบ่ เนาะ มันบ่บ้านมันเมืองเฮาก็มาซี่ก็กินตามธรรมชาตินะพี่น้องพุ่น
ตามอัธยาศัย
ก็มาว่าเบิ่งกำลังหั่นอยู่นะพี่น้อง มือจังซี่มือไผน้อสิว่าเฮ้ยมือคือเมาเนาะ โอ้ตัวแดงเห็นนี่เนาะแม่นมันอยู่บ่ พอปอเห็น
เดือนเมษา
เอากินกินกินลองดูได้จุกแก้วอยู่บ่
เดือนเมษาแล้วที่
ไม่เข้า
ไก่คนน้องไม้อะคนขับน้องไม้อะ
นี่นี่นี่นะเอาเอา
วันนี้จุแกเพียได้ปะเนี่ย
จุส่วนให้หลาย ใส่ปาก เอาเข้าบ้วยเข้าไป
ทายตุ้มหงเนี่ยถ้าเสียแล้วน่ะ
บ้วยเข้าไปเบ้ย
ข้างขวาข้างขวา
แม่ มึงดูพี่น้องพุ่น โอ้ เงียนคอใส่ยังไง อื่นบ่ลงบ่
ฮ้อนก็ฮ้อน
เอา เอา กินบ่ฮ้อนย้อนความเมาน่ะพี่น้อง เอา มึงดู โอ้ แซ่บคักครับพี่น้อง กินหม่องน้ำลายไหลได้จักบาทแหน่
ยังไง
ใส่บัวๆ น้ำลายไหลจักบาทดู
ย่างใส่
อ๋อ ใส่ ใส่
ย่างใส่
อ๋อ
ใส่อัน
ลองดู แบบบุฟเฟ่ต์เด้อพี่น้อง มื้อนี้ผู้ใดอยากก็ลุกเข้ามา
ไปไกลอยู่บ่ มีอยู่ อยู่ มีอยู่เนาะ
โอ้
เอาแซ่บแล้วพี่น้องบ้านทุกคน บ้านนี้ก็แซ่บ ผู้กินก็ครั้งลงสีจะเริ่มอ่อนแล้วเด้ ลงสีเริ่มอ่อนแล้ว
ยังบ่ไหวละ
บ้านนี้ก็เอาสมัยเด็กสมาพระควรแล้ว พ่อใหญ่หลองสิขอจบคลิปไปให้เด้อพี่น้องเด้อ แซ่บ แต่ถ้ามักพ่อใหญ่หลองคลิปนี้คนอยู่ไกลบ้านก็เบิ่งกันเด้อ
มีใครออกนำบ่น่ะ
เออ ออกมาก็กดไลค์กดแชร์ให้พ่อใหญ่หลองนะเด้อ
ได้แล้วสิ
แฟนเพจพ่อใหญ่หลองแฟนเพจแล้วก็ยูทูบด้วยนะครับ ติดตามหน่อยนะครับ สวัสดีครับ